แกเป็นใครวะ ตาเหมือนแมลงวันตอมขี้เลย
ผมก็คือคู่หมั้นของลิสา แล้วตอนเนี้ย คุณกำลังจะขอภรรยาผมแต่งงาน คุณจะไม่ถามความเห็นจากผมหน่อยเหรอ
นิสา ที่มันพูดเป็นเรื่องจริงเหรอ
ใช่
แต่ผมพาหมอจุมพลมาได้นะ แล้วผมก็สามารถสั่งให้เขาไม่รักษาพ่อคุณได้ ตอนนี้ผมต้องการให้คุณถอนมั่นเดี๋ยวนี้
เฮ้ยที่รัก ไปฟังมัน
ฉกาจนายต้องการที่จะถอนหมั้นกับฉันมาตลอดไม่ใช่หรอ ตอนนี้ฉันรับปากนาย นี่ เป็นเงินสิบล้าน ถือว่าเป็นค่าชดเชยให้นายนะ
อี โอ้ยถ้างั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะ คุณทั้งสอง ผมไปก่อนนะ ไม่ได้ ผมจะเอาเปรียบคนอื่นไม่ได้ เงินเนี่ย เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้คุณที่นี่ก่อน ส่วนเรื่องถอนหมั้น ไว้ค่อยคุยกันทีหลัง
นี่นายลนหาที่ตายหรือไงหมอจุมพลมาถึงแล้วครับลิสา ผมจะถามคุณเป็นครั้งสุดท้าย สรุปว่าคุณจะแต่งงานกับผมไหม
ได้ ฉันรับปากว่าจะแต่งงานกับคุณ
หมอจุมพล ในที่สุดท่านก็มา ช่วยรักษาพ่อตาผมเลย ลิสา คุณสบายใจได้ แค่หมอจุมพลลงมือ รับรอง คุณพ่อต้องหายดีแน่
ผมขอจับชีพจรเขาดูก่อนนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
คุณหนูริสา อาการป่วยของคุณพ่อคุณ ผมไม่สามารถช่วยอะไรได้จริงๆ
หมอจุมพลคะ ท่านลองหาวิธีอื่นได้ไหมคะ เงินเท่าไหร่ฉันก็หาให้ได้ค่ะ
นี่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงิน แต่เป็นเพราะผม ความสามารถยังไม่ถึง แต่ว่าถ้าอาจารย์ผมอยู่ ไม่แน่ว่าคุณเฉลิม อาจยังพอมีหวัง
อาจารย์ท่านอยู่ที่ไหน ผมจะส่งคนไปรับมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยทุกคน ไม่เจอกันนานเลยนะ
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
Flex T V, an exciting world of trending dramas.